สีชมพู
ไม่ใช่
Pink สีชมพู
เอาสีม่วงเอาสีม่วง
แล้วก็อะไร
สีชมพู
ไม่ใช่ Orange สีส้ม
อะไรสีส้ม
Purple สีม่วง
แล้วปูสีม่วง
Pink สีชมพู
สีชมพู
Brown สีน้ำตาล
ฟ้าสีดำ
Red สีดำ
ฟ้าสีดำ
อะไร
อันนี้อันนี้อันนี้ ตัวไม้
Purple สีม่วง
บ้าปู บ้าปูสีม่วง
Orange สีส้ม
อะไรไม่รู้นี่
Orange ไม่ใช่ Orange สีส้ม
เออไม่ใช่นี่อันนี้
โอเค Pink สีชมพู
สีชมพู
อะไร
อันนี้
น้ำหนาอ่านภาษาคือแล้ว
อันนี้อันนี้
อันนี้ดีกว่านะ
ไม่ได้ อันนี้
อ่านให้เพื่อนฟังอ่านให้เพื่อนฟังค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
Black สี
ท้า
Black Black สีดำ
ใช่สีตาใช่
แล้วนี่สีอะไรคะ
ยาชี
แล้วก็ Pink สีชมพู
อันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ
Brown สีน้ำตาล Black สีดำ
อืม
น่าติดตามด้วย
ล้อดิ